กูเดินไหลซ้าย ไอ้เหี้ยมึงจะเข้าหน้าพ่อมึงเหรอวะ โอ้โหไม่เหม็นมาก ไม่เหม็นมากไอ้เหี้ย โอ้ได้แค่นี้เองเหรอ แหม ว้าย ไอ้เหี้ยยืนล็อกงี้เลย โอ้ยสมองเยอะจัง โมระวังนะ เดินเดิน เดินแล้ว โอ้มันได้แค่ล้มวะชี้แบะ เฮ้ยหลังกูมี ไอ้เหี้ยติ่มอยู่นี่อ่ะบิเลต สวัสดีจ๋า เฮียเธอมองไว้ฮะ